นื่องจากเป็นเหตุสะเทือนขวัญต่อสาธารณชนด้วยนะคะ เท่ากับว่าการขยายผลจากคดีอย่างน้อยๆสามเหตุการณ์ที่เราประมวลกันไปเมื่อสักครู่นี้มีความชัดเจนของทั้งสามเหตุการณ์ที่จะนำไปสู่การดำเนินคดีกับผู้ต้องหาได้นะคะ ซึ่งในขณะนี้มีผู้ต้องหาอย่างน้อยสองคนที่อยู่ระหว่างการควบคุมตัวและจะนำไปฝากขังก็คือคนที่เป็นพ่อของเด็กที่เสียชีวิตวัยสองขวบนะคะกับกรณีของอดีตภรรยาคนหนึ่งที่พบว่าถูกบังคับให้ร่วมกระทำความผิดแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายด้วยนะคะกับอีกคดีหนึ่งก็คือคดีทำร้ายเด็กวัยสิบสองปีซึ่งก็เป็นลูกของผู้ต้องหาด้วย
อืม
กรอบของคดีถูกขยายวงออกไปนะคะว่าจะไปเชื่อมโยงกับคดีการพบศพทารกนิรนามในพื้นที่กรุงเทพมหานครหรือพื้นที่อื่นๆหรือไม่โดยที่หลักฐานสำคัญก็คือ ดี เอ็น เอ ที่จะเอามาแมทช์กันนะคะ
ค่ะ ค่ะซึ่งทางพลตำรวจตรีอรรถพลก็บอกว่าสำหรับคดีที่มีการเก็บตัวอย่างเอาไว้ก่อนหน้านี้ค่ะก็คาดว่าสักวันศุกร์เดี๋ยวน่าจะได้ ดี เอ็น เอ ออกมาชัดเจนละว่ามันจะแมทช์เข้ากับผู้ต้องหาในคดีที่เกิดขึ้นนี้หรือไม่นะคะแต่ว่าในวันนี้ค่ะเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานได้ลงพื้นที่ไปตรวจค้นสี่เป้าหมายในเขตบางเขนเขตสายไหมแล้วก็ที่คูคตของปทุมธานีด้วยนะคะลักษณะเป็นอพาร์ตเมนต์เป็นห้องเช่าของผู้ต้องหาด้วยค่ะติดตามล่าสุดกับคุณคำคุณยมนาครายงานสดมาจากซอยพหลโยธินห้าสิบค่ะคุณคำคุณคะ
ครับขณะนี้ผมก็ยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่อพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในซอยพหลโยธิน ห้าสิบ นะครับซึ่งเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ต้องสงสัยว่านายเอ็มผู้ต้องหานั้นเคยเช่าอาศัยอยู่ย้อนหลังไปเมื่อ สิบ ปีที่ผ่านมาการเข้าตรวจค้นในวันนี้ครับตำรวจมุ่งเป้าไปที่การหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมครับว่านายเอ็มนั้นอาจจะเชื่อมโยงการเสียชีวิตของเด็กทั้งสี่คนซึ่งเป็นลูกของตัวเองกับภรรยาอีกคนหนึ่งครับ หนึ่งในเป้าหมายสำคัญที่ผมอยู่ในขณะนี้นะครับก็คืออพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่งในซอยพหลโยธิน ห้าสิบ มีเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนนะครับสอบสวนนครบาลสองรวมถึงสน.บางเขนเข้ามาสอบถามข้อมูลกับเจ้าของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้เพื่อตรวจสอบหาพยานหลักฐานสำคัญในคดีเอาผิดนายส่องศักดิ์ส่งแสงหรือนายเอ็มผู้ต้องหาที่ฆ่าลูกสาวของตัวเองและต้องสงสัยว่าเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของลูกตัวเองกับภรรยาอีกคนหนึ่งถึงสี่คนที่พบว่าถูกเอาไปทิ้งไว้ที่ริมถนนและฝังดินในพื้นที่เขตบางซื่อและเขตสายไหมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมาครับ สำหรับอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ครับเพื่อนบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงเผยว่านายเอ็มเคยอาศัยอยู่กับภรรยาอีกคนหนึ่งที่มีลูกด้วยกันห้าคนในช่วงก่อนสถานการณ์โควิดประมาณสองปีก่อนที่จะย้ายออกไปในช่วงสถานการณ์โควิดแพร่ระบาดในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ซึ่งตลอดช่วงที่พักอาศัยอยู่ที่นี่ครับนายเอ็มกับภรรยา อยู่กับภรรยาสองคนไม่พบว่ามีการนำลูกมาเลี้ยงเอาไว้ที่นี่แต่มีบางครั้งครับที่นำเอาลูกสาวที่อยู่เลี้ยงกับอยู่กินกับป้านะครับมาเลี้ยงไว้ชั่วคราวที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้แต่สำหรับพฤติกรรมของนายเอ็มครับท่าทีเหมือนคนปกติพูดคุยกันเป็นประจำเกี่ยวกับเรื่องเครื่องเสียงรถยนต์ดูแล้วเหมือนคนปกติไม่มีท่าทีที่จะป่วยทางจิตเวช ส่วนลูกสาวของนายเอ็มอีกคนหนึ่งที่พบว่านำเข้ามาเลี้ยงเป็นบางครั้งนั้นเคยเห็นว่ามีผ้าพันแผลที่บริเวณแขนครับ จึงคือถามว่าเกิดอะไรขึ้นนายเอ็มก็ตอบว่าถูกน้ำร้อนลวกจึงไม่ได้คิดว่าถูกทำร้ายร่างกายอาจเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น ขณะที่ภรรยาของนายเอ็มครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยพูดคุยกับชาวบ้านในบริเวณนี้ครับก็เดินก้มหน้าก้มตาไม่คุยกับใครเคยเห็นรอยฟกช้ำเหมือนกันครับแต่เพื่อนบ้านก็ไม่กล้าถามเพราะไม่อยากเข้าไปยุ่งกับปัญหาครอบครัวครับ
ก็เห็นอยู่ครั้งหนึ่งแหละ น้องเขาพันแผลแล้วเดินเดินผ่านกับพ่อเขา ก็เห็นเขาพันแผลก็เลยถามพ่อเขาว่าเออ แขนน้องเป็นอะไร เขาก็บอกว่า พอดีเขาต้มมาม่า ต้มมาม่าแล้วน้ำร้อนมันลวกแขน แต่เราก็ไม่เห็นแผลหรอกเราแต่เห็นแต่ผ้าพันไว้ ที่แขนแต่ไม่รู้แขนไหนจำไม่ได้แล้ว
แต่เราก็คิดว่ามันเป็นอุบัติเหตุทั่วไป
ใช่ค่ะก็คิดว่าเด็กเออพ่อแม่ไปทำงาน หรือไม่ก็อยู่กับป้า ป้าเพราะว่าตอนแรกเขาบอกว่าลูกเขาอยู่กับป้า
นอกจากอพาร์ตเมนต์แห่งนี้แล้วตำรวจชุดสืบสวนยังได้ลงพื้นที่อีกสามจุดก็คืออพาร์ตเมนต์ในซอยพหลโยธินหกสิบห้าแมนชั่นในซอยพหลโยธินหกสิบเก้าและแมนชั่นในซอยพหลโยธินเจ็ดสิบเอ็ดถนนพหลโยธินตำบลคูคตอำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีครับซึ่งเป้าหมายทั้งหมดเป็นจุดที่นายเอ็มเคยไปเช่าพักอาศัยอยู่ทั้งนั้นคาดว่าเป็นการเช่าพักอาศัยย้อนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะสังเกตเห็นว่านายเอ็มพยายามที่จะเปลี่ยนที่พักอาศัยไปเรื่อยๆซึ่งในช่วงบ่ายวันนี้เองครับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานอาจจะเข้ามาเก็บพยานหลักฐานเพิ่มเติมโดยไล่เลียงตามจุดต่างๆทั้งสี่จุดที่กล่าวมาข้างต้นครับขณะความคืบหน้าทางคดีในวันนี้ตำรวจได้นำตัวนายเอ็มออกจากห้องคุมขังของสถานีตำรวจนครบาลบางเขนเพื่อนำตัวไปโรงพยาบาลตำรวจเพื่อตรวจสอบโรคเกี่ยวกับทางจิตเวชว่าป่วยตามที่นายเอ็มกล่าวอ้างหรือไม่ ถือว่าเป็นจุดสำคัญในคดีครับหากผู้ต้องหาอ้างเหตุผลการป่วยจิตเวชมาต่อสู้ในชั้นศาลตำรวจจึงพยายามที่ต้องหาพยานหลักฐานมัดตัวนายเอ็มให้ให้แน่นนะครับเพื่อที่จะไม่ให้นายเอ็มนั้นใช้ข้ออ้างนี้ในการ ทำให้ตัวเองรอดจากคดีได้ครับตำรวจยังมั่นใจอีกว่าสามารถเอาผิดนายเอ็มได้ขณะนี้ต้องรอการพิสูจน์หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ว่า ดี เอ็น เอ ของโครงกระดูกที่พบในพื้นที่ที่ฝังเอาไว้ในพื้นที่เขตสายไหมและร่างของเด็กที่ถูกนำเอาไปทิ้งไว้ในเขตบางซื่อจะตรงกับนายเอ็มหรือไม่ถ้าตรงก็ถือว่านายเอ็มมีความเชื่อมโยงกับการฆาตกรรมในครั้งนี้ขณะที่ผู้สื่อข่าวพยายามสอบถามว่านายเอ็มเป็นคนฆ่าลูกทั้งสี่คนขณะที่นายเอ็มนั้นถูกคุมตัวออกมาจากห้องคุมขังหรือไม่นายเอ็มตอบสั้นๆว่าไม่จริงครับ ครับในขณะนี้นะครับทางผู้สื่อข่าวก็ได้รายงานว่าในช่วงบ่ายของวันนี้เองนายเอ็มนะครับจะถูกนำตัวไปฝากขังที่ศาลอาญาครับพร้อมกับนางสุนันท์ก็คือภรรยาคนที่ นำลูกสาวไปฝังดินไว้ที่จังหวัดกำแพงเพชรซึ่งนอกจากการฝากขังในวันนี้ครับก็มีการประชุมคืบหน้าทางคดีในช่วงบ่ายในวันนี้ที่สน.บางเขนด้วยครับและนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ